สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาดูไก่พี่เล็กคือเก้า มาดูไก่พี่เล็กมาดูช่างพิชัยซ่อมรถด้วยนะคะทุกท่าน โอ้ไก่ออกมากิน มันกินดีนะเนี่ย กินดีเลยเห็นไหม ยอดผักบุ้งอ่ะ
กินก็เลย
กินดีมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเป็นเครือให้มันเลยเนาะ ไก่ซิลกี้ ชอบกินผักบุ้งมากๆเลยเนาะช่างพิชัยเนาะ
กินมันอ่ะ
กินดิ
จะซื้อเครื่องซับ
<laughs> ลงทุนซื้อเครื่องสับผักบุ้งให้ไก่เลยเหรอ ไม่นะ ไม่นะไปแล้วกินอิ่มแล้วไปแล้ว มาดูช่างพิชัยซ่อมรถนะคะทุกท่าน รถช่างพิชัย เข้าโรงหมอแล้วนะคะ รถช่างพิชัย รถช่างพิชัยไม่สบาย ช่างพิชัยนอน มาดูช่างพิชัยนะคะ ขับเองซ่อมเองนักเลงพอใช่ไหม ขับเองซ่อมเองนะคะ ขับรถก็ต้องซ่อมให้เป็น ขับรถก็ต้องซ่อมให้เป็นนะคะ ช่างพิชัยนอนซ่อมรถ รถไม่สบาย ซ่อมรถก็พักพก
นี่ไขควงแบนนู่น
เอาอะไรพ่อไขควงแบน ไขควงแบน
แบนต่อ
อยู่ไหนอะไขควงแบน
ฟังลงเนี่ย
ฝั่งโน้นเหรอ เดี๋ยว ไขควงแบน ไขควงแบน นะคะ ใส่เบรกนะคะใส่เบรกมือ ใส่เบรกมือ รถคันนี้ขายไม่ได้ รถคู่ชีวิต รถคู่ชีวิต มาดูไก่นะคะ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กิ๊กกิ๊กช่างพิชัยนอนซ่อมรถ ร้อนก็เข้าป่าหิวก็ออกมาแสนสบายนะคะไก่ซิลกี้เนาะ ร้อนก็เข้าป่า หิวก็ออกมาหากินตามประสา ตามประสา ก็จะชอบแตงโม เยอะมากนะไก่พี่เล็ก ชอบกินผักบุ้ง กินอยู่ มันอิ่มอยู่ถ้า <laughs> กินหนังยางได้ด้วยเหรอนะ อันนั้นกินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้โอ้ยกินเข้าไปแล้ว หนังยางก็กินเนาะ บอกว่ากินไม่ได้กินไม่ได้กินเข้าไปแล้วไม่ทัน ไม่ทันนะคะทุกท่าน น้องไก่ซิลกี้กินหนังยางเข้าไปแล้ว ช่างพิชัยซ่อมรถป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกป๊อก ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะทุกท่าน ฮะ กุญแจเบอร์12
ในบางเครื่องมือ
ขอบคุณนะคะทุกท่าน